สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาดูตัว banana yogurt bark นะที่กำลังฮิตใน TikTok ที่เป็นอาหารที่บอกว่า healthy นะคะ ตัวสูตรที่เราทำเนี่ยมีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาน้องกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแต่ละสูตรดูดูแล้วเหมือนกันใช่ไหมแต่ไม่เหมือนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาบอกก่อนทีนี้เราทำเป็นแถบนะคะ มันจะเป็น 3 แถบแบบนี้ ตัวสูตรแรกเนี่ยเห็นไหมเนื้อกล้วยจะมีความหลุดๆออกมา สูตรแรกเนี่ยเป็น เอ้ยด้านไหนอะแป๊บหนึ่งด้านนี้ด้านนี้ มันจะเป็น3แถวแบบนี้นะคะแบบถ้ามองแบบครึ่งๆเนาะ สูตรแรกอันนี้เป็นสูตรที่ใช้เนยถั่วนะคะ สูตรตรงนี้โอ้ติดติดติด นี่ สูตรตรงนี้จะเป็นเนยถั่วนะเห็นปะมันจะมีความแบบโอ้ยซูมซูมซูมน้องหน่อยค่ะ ซูมน้องหน่อยค่ะ นี่มันจะเป็นเนยถั่วเนี่ยตรงนี้จะเป็นเนยถั่วนะคือสูตรเนี้ยอร่อยสุดส่วนตัวนะ ส่วนที่2เป็นที่เป็นแบบตัวแบบโยเกิร์ต bark นี่จะเป็นแบบนี้โยเกิร์ต bark อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆเนาะแล้วก็อีกอันนึงเป็น แบบผสมโกโก้ โอ้ shit ติดนะคะ แบบที่ผสมโกโก้จะเป็นแบบนี้ถามว่าสูตรไหนอร่อยสุด สูตรเนยถั่ว เพราะว่าเนยถั่วเนี่ยจะหวานสุดเพราะว่าอีก2ตัวจะเป็นผสมโยเกิร์ตเนาะเป็นผสมโยเกิร์ตอันนี้เป็นโยเกิร์ตผสมเนยถั่ว แล้วก็ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตไอตัวกรีกโยเกิร์ตผสมกับช็อกโกแลตนะคะ กินแล้วมันก็จะมีความอมเปรี้ยวแบบ ก็กินก็คือโยเกิร์ตอะแต่ส่วนตัวแบบถ้าไม่ชอบแบบความแบบโยเกิร์ตโยเกิร์ตนะ แนะนำเนยถั่วเนี่ยโคตรอร่อยเลยเหมือนกินขนมเล่นๆอะ เนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้หน้าตาอาจจะไม่สวยงามเดี๋ยว ไว้ว่างๆจะมาจัดให้ดูนะคะ ถามว่ากินแล้ว healthy ไหมส่วนตัวมองว่าไอ้สูตรที่มันเป็นเนยถั่วตัวเนี้ย ไม่น่าจะ healthy เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมีความหวานความแบบ กล้วยมันก็คงพอได้แต่ว่าช็อกโกแลตมันเป็นต้องเป็นช็อกโกแลตแบบ dark chocolate หรือช็อกโกแลตที่ค่อนข้างเข้มข้นหรือแบบน้ำตาลน้อยจริงๆนะคะถึงจะได้สุขภาพเนาะแล้วก็สำหรับการกินของหวานเนาะถ้ากินแบบ healthy healthy จริงๆก็คือต้อง กินในช่วงหลังกินข้าวตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะคะ สวัสดีค่ะ